สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน พบกันวันนี้ 17:30 น. 31 พฤษภาคม 2568 นะครับ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในวันพรุ่งนี้ครับ คือวันที่ 1 มิถุนายน 2568 มี 3 เรื่องสำคัญเกี่ยวกับประชาชนทั่วไป เกี่ยวกับผู้ใช้สิทธิบัตรคนจน เกี่ยวกับผู้สูงอายุ ฟังรายละเอียดครับ มี 3 เรื่องสำคัญอะไรบ้าง เรื่องที่ 1 ครับประชาชนทั่วไปครับ ฟังครับ ตำรวจนะครับจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ กฎหมายจราจรมีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องขับขี่รถจักรยานยนต์ใส่หมวกกันน็อกนะครับ กฎหมายเดิมก่อนหน้านี้ปรับไม่เกิน 500 บาท แต่กฎหมายใหม่มีการปรับแก้กฎหมายแล้วนะครับ กฎหมายใหม่นี่ผู้ไม่สวมหมวกกันน็อกไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าจะเป็นผู้นั่งซ้อนท้าย จะโดนปรับครับ กฎหมายใหม่ปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ เริ่มพรุ่งนี้ 1 มิถุนายน 2568 จะมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ใครไม่สวมหมวกกันน็อกในการขับขี่รถจักรยานยนต์ หรือนั่งซ้อนท้ายนะครับ จะโดนปรับไม่เกิน 2,000 บาทนะครับ โทษหนักขึ้น แล้วก็ในการปรับครั้งนี้นะครับ เริ่ม 1 มิถุนายน 2568 เป็นต้นไปนี้ หากผู้นั่งซ้อนท้ายไม่สวมหมวกกันน็อกผู้ขับขี่จะโดนปรับ 2 เท่า ปรับ 2 เท่าคือสูงสุด ปรับไม่เกิน 4,000 บาทนะครับ อันนี้เรื่องของประชาชนทั่วไปก็ระมัดระวังด้วยนะครับ สวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ จะไม่โดนปรับนะครับ ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั่งซ้อนท้ายนะครับ เรื่องรถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์สำคัญมากนะครับ เพราะว่าการสวมหมวกกันน็อกก็จะลดอันตรายจากอุบัติเหตุ ในกรณีที่หัวน็อกพื้นอะไรก็แล้วแต่ก็จะลดอันตรายลงได้เยอะนะครับ ก็นอกจากจะป้องกันตัวเองจากอันตรายจากอุบัติเหตุแล้วนะครับ การสวมหมวกกันน็อกนะครับ ก็ยังจะไม่โดนปรับด้วยนะครับเอาเรื่องที่ 1 พี่น้องประชาชนทั่วไปรับทราบข้อนี้ไว้นะครับต่อไปครับเรื่องที่ 2 เกี่ยวกับผู้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนนะครับพรุ่งนี้ 1 มิถุนายน 2568 เงินเข้าตามปกตินะครับ ผู้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนก็นำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปซื้อของได้ และใช้บริการต่างๆได้ ก็มีวงเงินซื้อสินค้า 300 เข้าตามปกตินะครับวงเงินค่าเดินทาง 750 สามารถใช้เดินทางได้นะครับวงเงิน 2 วงเงินนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 68 จนถึง 30 มิถุนายน 68 นะครับ ส่วนอีกวงเงินก็คือค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน อันนี้วงเงินเข้าตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2568 ใครยังไม่ใช้เมษากับพฤษภาก็ใช้ได้ในเดือนมิถุนายนนะครับ ส่วนใครใช้ไปแล้วหมดไปแล้ว รอวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เข้าใหม่ ค่าก๊าซ 80 บาทต่อ 3 เดือนนะครับ อันนี้บัตรคนจนก็พรุ่งนี้เริ่มใช้ได้ของเดือนมิถุนายน 2568 นะครับ ในวงเงินต่างๆนะครับ ต่อไปครับเรื่องที่ 3 เรื่องผู้สูงอายุครับ ก็มีข่าวดีมาบอกครับ ทุกวันที่ 1 มิถุนายน ถึง 30 กันยายนของทุกปีในแต่ละปีในช่วง 4 เดือนนี้ 4 เดือนนี้ก็คือ 1 มิถุนายนถึง 30 กันยายนนะครับ 4 เดือนของทุกปี การรถไฟแห่งประเทศไทยลดค่าโดยสารให้ผู้อายุ 60 ปีขึ้นไปหรือผู้สูงอายุนะครับลดค่าโดยสาร 50% นะครับ ของปีนี้ก็เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ครับ 1 มิถุนายน 68 ถึง 30 กันยายน 68 นะครับ ผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไปประสงค์จะเดินทางด้วยรถไฟนะครับ แสดงบัตรประจำตัวประชาชนณจุดซื้อตั๋ว หรือจุดจองตั๋ว ก็จะได้รับส่วนลดค่าโดยสารรถไฟ 50% อันนี้ก็เป็นข่าวดีนำมาบอกมากล่าวผู้สูงอายุ เริ่มพรุ่งนี้ครับ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ เอาละครับทั้งหมดก็คือ 3 เรื่องเกี่ยวกับพรุ่งนี้ นะครับ เกี่ยวกับพี่น้องประชาชน 3 กลุ่ม ก็นำมาบอกมากล่าวกันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ